นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ คือเตะดังหวนๆ เนาะ กลิ่นมันหอมแท้บัดนี้ โอ้ ฮะ มองชิมที่ละลูก โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้ ชามแดงครับผม ชามแดง
พรุ่งนี้เดินไหมตอนเช้าแม่จะเรียก ฮะ กี่โมง ตี 5
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นตาคือบ่นี่ โอ้ ลองเบิ่ง มีสูตรตายตัวดอก เอ้า ลองเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด ข้าวฮ้อนๆ ลองเบิ่งกันนะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ เข้าท่าแล้ว เข้าท่าแล้ว คือแล้ว คือแล้ว เอาซิมส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิอิ่มครับผม พันจะเป็นครับผม โอ้ เข้าท่า เข้าท่าครับ เข้าท่า บ่ได้กินโดนแล้ว ตามนั้นเนาะครับเนาะ ฮักกันเหมือนแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เดี๋ยวตักไปก่อนครับผม